รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดรสนะ เป็นเดรสผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะพี่เนื้อผ้าของเขาจะดีมากๆนะคะ พี่เป็นงานปักทั้งหมดเลยค่ะ ตัวนี้นะงานปักไม่ใช่งานสกรีนนะลูกค้า ผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะพี่เนื้อผ้าของเขาจะไม่มีซับในนะลูกค้าและเนื้อผ้าไม่ยืดนะ ตัวนี้ผ้าดีมากๆลูกค้าผ้าลินินผสมฝ้ายงาน ตัวนี้จะเป็นคอปกค่ะพี่แล้วก็กระดุมตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดนะคะ พี่แขนนะพี่ปักลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นงานปักหมดเลยนะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะพี่ มีกระเป๋าแบบตรงนี้เก๋ๆให้นะลูกค้าตรงนี้นะทำกระเป๋าเก๋ๆไว้ให้สองข้างนะส่วนด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะคะพี่เนื้อผ้านะคะพี่ไม่มีซับในนะเนื้อผ้าไม่ยืดผ้าไหมอิตาลีนะส่วนด้านหน้าปักลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะเอ้ยลูกค้าเป็นผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะพี่ตัวนี้นะแม่ค้างงผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะพี่ตัวนี้รุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วค่ะพี่ความยาวชุดอยู่ที่สามสิบเก้านิ้วค่ะพี่ทรงสวยๆแบบนี้เลยงานเป็นชุดเดรสนะเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปค่ะถึงใส่สวยนะเป็น feel ใส่สบายๆพี่ดูทรงนะคะพี่ตัวเนี้ยผ้าดีมากๆให้พี่นะคะพี่แค่สองห้าเก้าเท่านั้นตัวนี้พี่เอาไปแค่สองห้าเก้านะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักค่ะพี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจค่ะเราไลฟ์อยู่กับแสงนะสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องค่ะพี่อยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงนี้ค่ะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีเนี้ยพี่พิมพ์พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะขอเรียกสีน้ำตาลนะคะพี่และพี่จะรับสีนี้อ่อนกว่านะลูกค้าสีอ่อนกว่าจะเรียกว่าสีครีมนะคะตัวนี้ลูกค้าเรียกสีครีมนะพี่ดูดีๆนะตัวนี้น้ำตาลเข้มกว่าตัวนี้สีอ่อนกว่าเรียกสีครีมนะสองเก้าห้าเท่านั้นค่ะพี่และสีต่อไปค่ะพี่ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่เรียกว่าสีกีบบัวนะคะพี่ให้พี่แค่สองห้าเก้านะคะพี่สีต่อไปค่ะพี่ตัวนี้นะจะเป็นสีขาวค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะ ตัวนี้ค่ะพี่จะเป็นสีแดงตุ่นๆนะคะพี่ตัวนี้นะ สีต่อไปนะถ้าตัวนี้นะคะพี่พี่เรียกว่าสีม่วงนะสวยๆแบบนี้งานปักสวยๆแบบนี้ค่ะลินินผสมฝ้ายนะแค่สองห้าเก้าเท่านั้นค่ะสีนี้นะคะพี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะตัวนี้เป็นเขียวอมฟ้านะ สีนี้ค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะพี่ดูทรงนะสวยๆเลย สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะพี่งานปักนะไม่ใช่งานสกรีนนะและสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะตัวนี้จะเป็นสีส้มค่ะพี่ให้พี่ พิเศษนะสองห้าเก้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะรุ่นนี้เป็นชุดเดทค่ะพี่ผ้าลินินผสมฝ้ายผ้าดีมากๆงานปักสวยๆแบบนี้เลยให้พี่พิเศษแค่สองห้าเก้าเท่านั้นค่ะพี่ถ้ารับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีส้มนะตัวนี้จะเรียกสีส้มค่ะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะ ต่อไปค่ะพี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำค่ะพี่ สีต่อไปค่ะพี่ถ้ารับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะตัวนี้จะเป็นโอรสค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นเขียวอมฟ้านะลูกค้าตัวนี้นะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีม่วงนะคะตัวนี้เรียกสีม่วงนะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีแดงตุ่นๆค่ะพี่ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะ สีนี้ค่ะจะเป็นสีกีบบัวสวยมากๆนะคะพี่ลินินผสมฝ้ายผ้าดีมากๆนะ สีนี้นะคะพี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้สีเข้มกว่าจะเรียกสีน้ำตาลนะและสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้สีอ่อนกว่าพี่เรียกว่าสีครีมนะคะพี่ให้พี่พิเศษนะลินินผสมฝ้ายสองห้าเก้าเท่านั้นผ้าดีและทรงสวยมากๆกันเป็นชุดเดทนะคะพี่เอาไปแค่สองห้าเก้าจ้า